ไอ้เหี้ยน้ำลึก เฮ้ยน้ำลึกจังวะ โอ้โหโอ้จับได้พอดีเลยพี่โอ้ โห โอ้โห ปลาตัวก้นใหญ่อะดู โอ้ทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งนานะครับ นี่นะฮะวันนี้เราก็จะมาหากินนะฮะไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปกิน แต่ก็มามารับชมไปพร้อมๆกันนะฮะ นี่นะครับเราก็มาถึงทุ่งนาที่มีแต่หญ้านะครับเราคาดว่าน่าจะมีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับพูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาได้ยิน หมายถึงเจ้าของนานะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ปลานะครับโอเคอันนี้ก็นี่นะ เป็นน้ำแบบโล่งๆนะครับผมคิดว่าน่าจะมีปลานะครับ ต้องเดินหานะครับ วันนี้ครับ โอ้โห โอ้ฟันทีเดียวหัวขาดเลยครับ โอ้โห ได้แล้วครับปลาดุกครับโอ้ตัวก็ใหญ่ไม่คิดว่าจะได้แล้วเนี่ย ไม่ได้เฉยว่ะ สงสัยปลาหลุดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงลำธารนะครับผมเราเห็นลำธารตรงนั้นนะ น่าจะมีปลาไหลมากับน้ำนะครับคิดว่านะเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหระวังนะครับ อาจจะลื่นก็ได้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะรอให้ปลาไหลมานะครับเฮ้ยเหมือนเราเจออะไรสักอย่างครับตอนนี้
Nope.
โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำลึก เฮ้ยน้ำลึกจังวะ โอ้โห โอ้จับได้พอดีเลยพี่โอ้ โห โอ้โห ปลาตัวโคตรใหญ่อะดู โอ้ทุกคนปลาดุกตัวโคตรใหญ่ดูลายสวยมากครับ โอ้โหนึกว่าปลาอาราไพมา
Nope.
เราก็จะทำการก่อไฟนะครับ แบบแรกเราต้อง เขี่ยออกไปนะครับ เอ๊บอย่างนี้ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆนะครับ ประคองไฟ เอาไว้นะครับ นี่ครับเราจะเอาปลามาทำความสะอาดนะครับ หั่นนะครับ บางอย่างนี้นะครับจับกดลงไปแล้วก็ ปึ๊บนี่ก็จะได้เนื้อออกมาสวยๆนะครับ
Nope.
เหมือนตามร้านเขาทำนะครับ ปลาปั๊บอ๋อลืมบอกชื่อเมนูนะครับเราคิดว่าเราจะเอาไปย่างเกลือนะครับ ไปย่าง นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะครับที่เราจะทำการโรยเกลือลงไปนะครับ จะเป็นการย่างเกลือนะครับนี่เอ้ยต้องโรยแบบไอ้
เซลเบ
ซอเบ โอ้ไม่เข้าเสื้อ แซ่บแซ่บ นี่นะครับเกลือนะครับ อ๋อเดี๋ยวดู ก็ย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาสุกนะครับเราเราจะมากินกันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็สุกแล้วนะครับผม นี่ดู ก็จะเกรียมๆนิดนึง เอามาวางไว้แล้ว นี้ก็จะชิม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับผม มาดูเนื้อ ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห โอ้โหโคตรร้อนโอ้ นี่ ไหนๆให้คุณตากล้องชิมครับ เราลองชิมดู ลองกินดูมันอร่อยจริงๆพี่
อืม อืม
ยังไง
มันเค็มๆถือว่าดีถือว่าดี
เออเค็ม เค็มเค็มมันมันเนี่ย ก็ดีนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ปลาเราก็กินจนหมดแล้ว สักพักเราก็จะไปดับไฟแล้วก็ กลับบ้านนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม